สวัสดีค่ะ ลูกแก้วกัญจนาทุกคนนะคะเอ่อครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะว่าครูคือนางสาวอรทัยเลิศวัฒนนนท์นะคะ เป็นครูชำนาญการพิเศษนะคะ หรือ ระดับคศสามนะคะครูเกิดวันพฤหัสบดี ที่ เจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่ นะคะ
ประวัติการทำงาน
ประวัติการทำงานของครูเริ่มแรกเนี่ยนะคะ เอ่อ ตอนที่ครูจบมาใหม่ๆเนี่ยยังสอบเข้าข้าราชการไม่ได้ ก็ไปทำงานที่เอกชน พอมีจดหมายเรียกมานะคะ ครูก็ลาออกจากบริษัทเอกชน เอ่อ มารับราชการครูนะคะ ครั้งแรกนะคะ ในวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ ครูรับราชการครั้งแรกที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ โรงเรียนเมืองเฉลียง ซึ่งเป็นโรงเรียนของ เอ่อ สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะ เป็นเมืองหน้าด่านนะคะ ที่ถ้าใครครองเมืองเนี้ยนะคะ เมืองเฉลียงเนี่ยก็จะได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์นะคะ ต่อมานะคะ อยู่ที่โรงเรียนเมืองเฉลียงได้ห้าปี ประมาณห้าปีนะคะ ครูก็ย้ายเข้ามาที่อยู่ที่กรุงเทพ เอ่อ อยู่ในโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยนะคะ ก็เป็นโรงเรียนนะคะ ชื่อก็นักเรียนคงทราบถึงประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะคะว่า เอ่อพระศรีสุริโยไทยเนี่ยเป็นพระมเหสีของพระมหาจักรพรรดิในรัชกาล เอ่อสมัยของอยุธยานะคะ แล้วครูอยู่ที่นั่นน่ะประมาณสิบ สิบเก้าปีนะคะ เอ่อก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิไลนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบ เนื่องด้วยเอ่อคุณแม่ชราแล้ว น้องๆก็อยากให้กลับมาดูที่บ้านนะคะ มาดูแลแล้วก็ เอออยู่ใกล้บ้านด้วยห่างจากบ้านเนี่ยประมาณสักสิบกิโลนะคะ ก็มีน้องชายกับหลานมามารับมาส่งมาโรงเรียนตลอดนะคะ แล้วครูก็คิดว่าครูจะเกษียณที่โรงเรียนนี้นะคะ
เอ่อ ความภาคภูมิใจในหน้าที่การงานครับ
ในความภาคภูมิใจนะคะ คือ ได้ทำงานนะคะ แล้วก็ได้รับใช้เป็นข้าราชการ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็ได้ให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ เต็มความสามารถของเรา แล้วก็เห็นนักเรียนมีอนาคตที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนดีของชาติ จะได้ทำให้ประเทศชาติเราเจริญรุ่งเรืองนะคะ
เป้าหมายหลังเกษียณครับ
เป้าหมายหลังเกษียณนะคะ ยังไม่แน่นะคะ เพราะว่าอยากมีอาชีพอิสระนะคะ เอ่อ ขึ้นอยู่กับว่าเหมาะสมหรือตามความสามารถของเรานะคะ ซึ่งจะได้ไม่เครียดนะคะ เหมือนกับเราผ่อนคลาย แล้วก็ดูแลครอบครัวด้วยนะคะ คุณแม่ก็แก่แล้ว แล้วก็ช่วยดูแลเป็นเสาหลักให้กับน้องๆ
สวัสดีค่ะ
พี่ขอถามหน่อยนะครับว่าอาจารย์เนี่ยในมุมมองของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนที่ยังไม่รู้จักนะคะ ก็หนูคิดว่าอาจารย์เป็นคนที่เหมือนจะดุนักเรียนหน่อยค่ะ แต่พอรู้จักจริงๆอาจารย์เป็นคนที่ใจดีมากๆเลยค่ะ
ครับคำถามต่อมาเลยครับความประทับใจหรือว่า moment ดีๆที่เรามีร่วมกับอาจารย์นะครับมีไหมครับมีอะไรบ้าง
ก็ตอนตอนที่ ไม่เข้าใจเนื้อหาก็ไปสอบถามอาจารย์ได้ค่ะ แล้วอาจารย์เขาก็อธิบายมาให้ละเอียดจนเราเข้าใจเลยค่ะ
ครับคำถามต่อมานะครับตอนอยู่ในคาบเนี่ยครับอาจารย์เป็นคนยังไงบ้างครับสอนยังไงบ้าง
อาจารย์สอนเข้าใจดีค่ะ ถึงว่าบางทีส่วนหนูอาจจะไม่เข้าใจบ้างแต่ก็ดีค่ะ
ครับคำถามสุดท้ายนะครับอยากจะบอกอะไรกับอาจารย์ก่อนที่อาจารย์เขาจะเกษียณไหมครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ที่มาสอนวิชาการงานให้พวกหนูค่ะ แล้วก็สอนสนุกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ